ก็พอดีว่าวันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยทำโปรเจกต์ตัวนี้อยู่นะนะครับ แล้วจริงๆผมเนี่ยติด Error ตัวหนึ่งอยู่นานมากนะนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทำวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะพูดถึงเรื่องนี้นะ เรื่องของการเจอ Error เจอบั๊กต่างๆนะครับ ในการเขียนโค้ดนะนะครับ จริงๆเนี่ยมักจะมีหลายๆคนนะที่มาปรึกษาผม คือจริงๆมีเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะน้องๆ แล้วก็คนที่เพิ่งเริ่มฝึกเขียนโค้ดนะนะครับ ก็คือมันจะเป็นความทุกข์นะ หรือว่าปัญหาเรื่องของการเจอ Error ติดบั๊กแล้วก็บางคนเนี่ยใช้เวลานานมากนะครับ บางคนแบบหลายชั่วโมง บางคนเป็นวันอะไรเงี้ยเออนะครับ แล้วทีเนี้ยพอไปเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ ติดบั๊กนานเออแก้ไม่ได้สักทีเนี่ย หลายๆคนก็จะรู้สึกแย่เออรู้สึกว่าตัวเองทำไมห่วยจังเลยนะนะครับ รู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรกับการเขียนโค้ด ไม่คู่ควรกับการเป็น dev นะนะครับวิดีโอเนี้ยก็เลยอยากจะมาเปลี่ยนความคิดทุกคนนะครับ ว่าอยากให้ทุกคนเลิกคิดแบบนั้นนะ จริงๆความทุกข์ตรงเนี้ยอันเนี้ยผมเข้าใจนะ เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็อยู่กับมันมาตลอดนะนะครับผมก็คือเนี่ยอ่ะเวลาเราเขียนโค้ดนะครับ เราไปเจอปัญหาไปติดบั๊กเจอ error อะไรพวกเนี้ยแล้วทีเนี้ยพอมันใช้เวลาในการแก้ปัญหานานมากๆเนี่ยความคิดหลายๆคนมันจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยสรุปแล้วไอ้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันใช่สิ่งที่เหมาะกับตัวเราจริงๆหรือเปล่านะครับหรือบางคนก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วหรือว่าเราห่วยมากๆเลยวะเออ error ทำไมมันถึงติดนานจังเลยนะครับซึ่งตรงนี้ครับถ้าใครมีความรู้สึกแบบนี้อยู่เนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนนะฮะ เปลี่ยนความคิดตัวเองนะนะครับว่าเวลาเราไปติดปัญหาเนี่ยบางครั้งเราต้องยอมรับว่าบางปัญหามันอาจจะใช้เวลาแก้นานนะครับต่อให้มี เอ ไอ ก็ตามเอออันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องนึงเหมือนกันคือบางคนเนี่ยใช้ เอ ไอ ผมเหมือนกันนะครับทุกวันนี้ก็เขียนโค้ดใช้ เอ ไอ ช่วยเออเพราะว่ามันก็ช่วยประหยัดเวลาได้เยอะนะนะครับแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดใครใช้ เอ ไอ ในการทำโปรเจกต์เนี่ยทุกคนจะเจอจุดที่แบบว่าบางที เอ ไอ เนี่ยมันให้คำตอบแบบว่ามันซับซ้อนเออแล้วบางทีก็ให้โค้ดที่มันทำงานไม่ได้โค้ดมั่วอะไรเงี้ยเออทีเนี้ยพอเราไปเจอปัญหาอย่างนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้จักวิธีการแก้ด้วยตัวเองนะครับอาจจะ search ใน Google เออหาใน Stack Overflow อะไรพวกนี้นะนะครับเพราะว่าบางที เอ ไอ มันมันมันหลอนนะเออนะฮะนั่นแหละคือถ้าเรานะครับใช้ เอ ไอ หรือเขียนโค้ดด้วยตัวเองแล้วมันติดปัญหาใช้เวลานานเกินเนี่ยอย่าไปคิดว่าเรามันห่วยมันไม่เกี่ยวเลยนะครับเพราะว่ามันคือความจริงที่เราต้องยอมรับนะนะครับอันเนี้ยถ้าทุกคนเปลี่ยนความคิดตรงนี้ได้บอกเลยว่าความทุกข์ตรงเนี้ยก็คือความรู้สึกที่แบบว่าเราห่วยเรามันแย่เรามันไม่เหมาะสมไม่คู่ควรกับการเป็น dev เนี่ยมันก็จะเบาบางลงเพราะว่าเราเข้าใจแล้วไงเออเราเข้าใจว่าเฮ้ยการเขียนโค้ดเนี่ยมันไม่มีทางที่มันจะไม่เจอปัญหาไม่เจอบั๊กนะนะครับแล้วเราก็จะชินกับมันเอออันนี้อีกอย่างหนึ่งคืออยากให้ทุกคนเนี่ยคือคุ้นเคยกับมันนะนะครับเนี่ยคุ้นเคยกับเวลาบางทีเราเขียนโค้ดใช่ไหม เราไปติด error คุ้นเคยกับความงงๆอ่ะเออความไม่เข้าใจหรือว่าคุ้นเคยกับการใช้เวลาในการแก้ปัญหานะครับคือพวกเนี้ยมันเป็นกระบวนการกระบวนการที่มันจะทำให้เราเก่งขึ้นนะนะครับหลายๆคนไม่เข้าใจกระบวนการว่ามันใช้เวลาอันนี้บอกเลยว่าพอเราไม่เข้าใจเราก็จะมีความทุกข์ตรงนี้ก็คือนี่แหละพอไปแก้บั๊กแก้ error อะไรไม่ได้ใช้เวลานานก็รู้สึกแย่นะครับดังนั้นอันนี้สำคัญมากอันนี้อยากจะบอกน้องๆทุกคนนะครับที่มาฝึกเขียนโค้ดหรือใครก็ตามที่เพิ่งมาเริ่มฝึกเขียนโค้ดเนี่ยแล้วกำลังเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่เนี่ยก็อย่าได้ไปคิดในมุมนั้นนะเอออย่าไปคิดว่าเฮ้ยเรามันไม่เก่งหรือห่วยจริงๆอะถ้ายอมรับตรงๆก็จริงแหละเออที่เราคิดว่าเราไม่เก่งหรือเราห่วยหรืออะไรเงี้ยนะครับแต่มันก็แค่เป็นช่วงเวลาหนึ่งนะนะครับอย่าไปคิดในมุมที่แบบว่าเอามาทำให้ตัวเองมันรู้สึกแย่มากอะหรือว่ารู้สึกเป็นทุกข์นะนะครับจริงๆหลายคนเนี่ยมีที่มาปรึกษาผมและบางคนที่แบบว่าไม่อยากเป็น dev แล้วเนี่ยก็อาจจะมาจากสาเหตุนี้แหละก็คือพอเราไปเจอปัญหาเนี่ยอะตอนเขียนโค้ดนะครับติดบั๊กติด error พวกนี้แหละแล้วไปคิดแบบนี้ไปคิดว่าเฮ้ยเราแก้ error ได้ไม่เร็วเท่าคนอื่นแสดงว่าเราฉลาดไม่พอเราไม่เหมาะสมนะอย่าไปคิดอย่างนี้นะนะครับคือต่อให้คนที่มีประสบการณ์เนี่ยอันนี้พูดเลยนะนะครับเขาก็ใช้เวลาในการแก้ปัญหาเหมือนกันนะนะครับคือทุกคนแหละไม่ใช่แค่เราไม่ใช่แค่คนเริ่มต้นนะนะครับตรงเนี้ยเลยเป็นวิดีโอที่อยากจะมาพูดนะเพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องนี้มันสำคัญมากๆนะครับคือทุกคนต้องเข้าใจอ่ะทุกคนต้องยอมรับว่ามันต้องเจอแน่นอนเออแล้วเวลาเจอเวลาไปแก้ปัญหาถ้าเกิดมันใช้เวลานานนะบางทีปัญหาเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาแบบชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ ห้า หกชั่วโมงนะครับแล้วยังแก้ไม่ได้เนี่ยวิธีนึงนะอันนี้แนะนำเลยที่อยากจะให้ทุกคนทำก็คือพักก่อนนะฮะเออการที่เราไปพักเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเรายอมแพ้เลยคือมันไม่เกี่ยวกันเลยนะนะครับไปพักก่อนอันเนี้ยใช้ได้เสมอเพราะว่าส่วนตัวเวลาเนี่ยแหละทำงานทำโปรเจกต์อะไรพวกเนี้ยแล้วไปเจอแบบบางทีมันมันแบบสมองมันไม่ไหวแล้วอ่ะเพราะว่าเราทำมานานแล้วเออแล้วทีนี้เราก็มาเจอปัญหามาเจอบั๊กอะไรเงี้ยก็พักก่อนนะนะครับแล้วก็อย่าไปคิดว่าการที่เราไปพักเนี่ยมันแปลว่าเรายอมแพ้เออไม่เกี่ยวอย่าไปคิดอย่างนั้นเหมือนกับนี่แหละการที่เราติด error ถ้าเราไปติด error เจอปัญหาอะไรก็อย่าไปคิดว่าเราแบบแพ้แล้วเออเราไม่คู่ควรอะไรเงี้ยคือคนที่ไปคิดในมุมเนี้ยก็จะท้อแท้เร็วมากๆนะนะครับดังนั้นจงเปลี่ยนความคิดของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของการเจอปัญหานะครับก็อย่างที่พูดแหละว่าถ้าทุกคนจะมาเป็น dev เนี่ยยอมรับนะทำใจให้ชินกับมันว่าเราจะต้องเจอ error แล้วบาง error เนี่ยมันอาจจะใช้เวลานานนะครับก็นี่แหละคืออยากจะย้ำอันนี้คือพูดซ้ำหลายรอบเลยนะครับอยากจะย้ำอีกรอบหนึ่งนะนะครับก็คืออย่าไปมองว่าการที่เราเจอปัญหาเจอ error แล้วมันแก้ไม่ได้เนี่ยเออแก้นานหลายชั่วโมงหรือบางทีเป็นวันเนี่ยอย่าไปคิดว่าเราเนี่ยไม่คู่ควรไม่เหมาะสมนะครับแล้วก็อย่าไปคิดว่าการที่เราจะเป็น dev ที่ดีหรือว่าเป็น dev ที่เก่งเนี่ยเวลาเจอ error ต้องแก้ให้ได้แบบรวดเร็วอันนี้ก็ไม่จริงเหมือนกันนะครับตรงเนี้ยเห็นคนจะชอบคิดอย่างนี้โดยเฉพาะน้องๆคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยเพิ่งมาเริ่มฝึกเขียนนะนะครับบางคนติดปัญหาบางทีสิบนาทีครึ่งชั่วโมงแก้ไม่ได้ก็ยอมแพ้ไปแล้วอะไรเงี้ยเออทั้งๆที่จริงเนี่ยมันไม่เป็นไรเลยนะเออต่อให้เราจะใช้เวลาแบบครึ่งชั่วโมงชั่วโมงสอง สาม สี่ ห้าชั่วโมง ในการแก้บั๊กตัวหนึ่งเนี่ยยังไงมันก็เป็นเรื่องที่เราควรเจออะเออนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นกระบวนการในการเติบโตในการเรียนรู้นะนะครับดังนั้นใครที่จะมาเป็น dev แล้วไม่สามารถทำใจหรือว่าเข้าใจเรื่องนี้ได้ก็จะเจอกับความทุกข์ตลอดเวลาก็อยากให้เข้าใจนะฮะก็นี่แหละนะครับเปลี่ยนความคิดตัวเองเข้าใจมันว่าทุกอย่างมันคือกระบวนการแล้วกระบวนการมันไม่ต้องรวดเร็วเออไม่ต้องไปรีบร้อนกับมันเพราะว่าคำตอบเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นเสมอนะนะครับก็ตามนี้แหละนะครับเป็นวิดีโอที่อยากจะมาพูดให้ทุกคนเข้าใจนะนะครับเพราะว่ามีปัญหาตรงเนี้ยเยอะมากๆนะนะครับโดยเฉพาะน้องๆหรือว่าคนที่เป็นมือใหม่ก็จะเจอกับความทุกข์เจอกับปัญหาตรงนี้เยอะมากๆเลยนะครับก็หวังว่าวิดีโอเนี้ยจะช่วยให้ทุกคนนะครับได้เข้าใจกับมันว่าการที่เราเป็น dev เจอ Error เป็นเรื่องปกตินะครับการแก้บั๊กแล้วมันใช้เวลานานก็เป็นเรื่องปกติไม่ต้องไปรู้สึกแย่ไม่ต้องไปรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองมันห่วยหรือว่าตัวเองไม่เหมาะกับเส้นทางนี้อะไรเงี้ยคือทุกคนเป็นเหมือนกันหลายคนจะชอบคิดว่าเฮ้ยผมเป็นคนเดียวหรือเปล่าจริงๆอ่ะเราไม่ได้เป็นคนเดียวนะเออเนี่ยคนที่นั่งพูดอยู่เนี่ยก็เป็นเหมือนกันแล้วก็คนเก่งๆหลายๆคนที่เขาเขียนโค้ดก็เป็นเหมือนกันนะครับผมก็นี่แหละนะครับยอมรับความจริงว่าชีวิตของการเป็น dev เนี่ยมันต้องเจอแบบนี้แหละนะครับเจอปัญหาเจอ error ติดบั๊กใช้เวลาแก้นานแต่จริงๆอ่ะมันก็ถูกต้องแล้วนะครับก็เลิกคิดในมุมที่แบบว่าเฮ้ยพอแก้ปัญหาได้ไม่รวดเร็วแสดงว่าเรามันห่วยเรามันแย่อะไรเงี้ยคือเลิกคิดอย่างนั้นเลยนะครับการแก้ปัญหาเนี่ยอย่าไปคิดว่ามันต้องแก้ได้เร็วนะฮะมันไม่ต้องรีบเออค่อยๆดูค่อยๆแบบทำความเข้าใจกับโค้ดนะนะครับไม่ต้องรีบเลยนะครับผมนี่แหละนะครับก็หวังว่าวิดีโอนี้นะจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะนะครับผมหากชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับโดยการสมัครสมาชิกเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับผมหรือหากชอบวิดีโอนี้นะครับก็สามารถกด Super Thanks ให้กันได้นะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ